ยามาอุระโนะฟุจิซาโตะหุบเขาที่ไม่มีวันออกในจังหวัดหนึ่งทางตอนเหนือของญี่ปุ่น มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่ายามาอุระโนะฟุจิซาโตะซึ่งไม่มีปรากฏอยู่ในแผนที่ไม่มีถนนตัดผ่าน ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และแม้แต่ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงก็ไม่กล้าพูดถึงมันนักปีนเขาหลายคนเคยเล่าถึง หมู่บ้านกลางหุบเขา ที่เหมือนภาพฝันบ้านไม้แบบโบราณหลังคาทรงสูง ผู้คนแต่งชุดกิโมโนเก่าๆพูดจาสุภาพ และยิ้มแย้ม แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเดินออกจากหมู่บ้านกลับไม่มีใครสามารถหาทางเดินกลับมาได้อีกเลยตำนานเริ่มต้นจากนักสำรวจคนหนึ่งใน สมัยเมจิในปี 1889 มีนักสำรวจชื่อคิริวโซทาโร่ได้รับคำบอกเล่าจากพรานป่าว่ามีหมู่บ้านหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกใต้เงาเมฆหมอกตลอดปีและเขาได้เขียนบันทึกว่า หมู่บ้านแห่งนั้น ไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นไม่มีเสียงของโลกภายนอกและเวลาเดินช้าราวกับหยุดนิ่ง โซทาโร่เล่าว่าเขาอยู่ที่หมู่บ้านนั้น3 วัน และในช่วงคืนสุดท้ายเขาได้ยินเสียงกระซิบจากใต้พื้นไม้ของบ้านหลังหนึ่งว่า อย่าหันหลังกลับ ถ้ายังอยากออกไปจากที่นี่ เขาหนีออกมาทันทีในยามค่ำคืนไม่หันกลับไปแม้แต่ครั้งเดียว และเขียนบันทึกต่อไว้ว่า ฉันไม่แน่ใจว่า หานั่นคือโลกจริงหรือว่าเป็นความฝันของใครบางคนที่ยังไม่ตื่น สิ่งที่แปลกคือในปี 1997 มีนักศึกษามหาวิทยาลัยโตเกียว 5 คนหายตัวไประหว่างเดินป่าที่ภูเขาโอคุระหน่วยค้นหาพบเพียงกระเป๋าเป้ของหนึ่งในนั้นวางไว้กลางลานโล่งที่ไม่มีเส้นทางเดินเข้าไปถึงในกระเป๋ามีเพียงกล้องถ่ายรูป ซึ่งถ่ายภาพชุดหนึ่งไว้ ภาพของหมู่บ้านโบราณกลางป่า และภาพสุดท้ายคือภาพถ่ายตัวเองของหนึ่งในนักศึกษาที่ยืนยิ้มอยู่หน้าโทริอิไม้เก่าๆ โดยมีเงาสีดำลางๆอยู่ด้านหลัง ไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลยคำสาปของหุบเขามีความเชื่อว่ายามาอุระโนฟุจิซาโตะคือหมู่บ้านของผู้ที่ปฏิเสธความตาย ชาวบ้านทั้งหมดคือวิญญาณที่ยังไม่ไปสู่ปรโลก และต้องอยู่ในห้วงเวลาซ้ำซาก พวกเขาไม่ต้องการให้ใครจากไปเพราะกลัวว่าจะเหลือเพียงเงาเปล่าๆของหมู่บ้านและจางหายไปจากโลก หากคุณเคยเดินป่าแล้วได้ยินเสียงคนร้องเรียกชื่อคุณจากในหมอกอย่าหยุดอย่าหันกลับไปเพราะคุณอาจจะก้าวเข้าสู่หมู่บ้าน ที่ไม่มีวันออกมาได้อีก เลยแค่กดหัวใจ Subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ยามิโนโทวะตึกเรียนใต้เงามืด ยามิโนทาวะ The Dark Shadow School Building ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชนบทของญี่ปุ่น มีตึกเรียนเก่าแก่ตั้งอยู่แยกโดดเดี่ยว จากอาคารหลักตึกนี้ถูกเรียกว่ายามิโนโทวะหรือ ตึกแห่งเงามืด เพราะไม่มีแสงสว่างใดสามารถส่องผ่านได้เลยไม่ว่าจะในวันฟ้าครึ้มหรือแสงแดด จ้าความมืดปกคลุมตึกนี้ตลอดเวลาราวกับมันเป็นโลกอีกใบที่ถูกตัดขาดจากความจริง ตำนานของตึกยามิโนโทวะย้อนกลับไปในสมัย หลังสงครามโลกครั้งที่สองตึกนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบเพื่อรองรับนักเรียนที่เพิ่มจำนวนมาก แต่เกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่อมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อ โทวะ หายตัวไปในตึกนี้อย่างลึกลับในคืนหนึ่งก่อนปิดภาคเรียนไม่มีใครเคยเห็นเธออีกเลย หลังจากนั้นมีเสียงกระซิบแผ่วๆและเสียงเด็กหญิงร้องไห้ดังออกมาจากตึกในตอนกลางคืนทำให้ครูและนักเรียนคนอื่นๆไม่กล้าเข้าใกล้ตึกนี้อีกเลยความลับที่ถูกปกปิดในบันทึกเก่าๆของโรงเรียนมีรายงานว่าตึกนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ทดลองทางจิตวิทยาของรัฐบาลในยุคสงครามเพื่อศึกษาผลกระทบของความมืด และความโดดเดี่ยวต่อจิตใจมนุษย์นักเรียนที่เข้าร่วมถูกกักขังไว้ภายในตึกเป็นเวลานานและบางคนก็สูญหายไปโดยไม่มีใครรู้สาเหตุหลังจากโครงการถูกยกเลิกตึกนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีการใช้งานแต่เสียงและเงาดำในตึกยังคงทำให้ใครก็ตามที่เข้าใกล้รู้สึกหวาดกลัวและถูกตามติดเหมือนมีบางอย่างจับตาดูอยู่กฎห้ามของตึกห้ามอยู่ในตึกหลังเวลาพลบค่ำเด็ดขาดเพราะใครที่อยู่ในนั้นจะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่ออย่างต่อเนื่องห้ามเปิดประตูห้องที่306เพราะเป็นที่ที่นักเรียนหญิง โทวะถูกพบครั้งสุดท้ายห้ามพูดชื่อโทวะดังเกินไปในบริเวณตึกเพราะจะเป็นการเรียกเธอให้กลับมาเรื่องเล่าจากนักเรียนรุ่นหลังนักเรียนที่กล้าหาญบางคนได้ลองเข้าไปสำรวจตึก ในตอนกลางคืนเพื่อถ่ายวิดีโอปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้น ภาพที่ได้กลับเต็มไปด้วยแสงไฟวูบวาบและเงาร่างเด็กหญิงในชุดนักเรียนยืนมองผ่านหน้าต่างแต่พอเดินเข้าไปใกล้กลับพบว่าห้องนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลยบางคนเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบว่าอยู่กับฉันตลอดไปก่อนที่แสงไฟจะดับสนิทและความมืดจะกลืนกินทุกอย่างสรุปยามิโนโทวะคือสัญลักษณ์ของความทรงจำที่ถูกลืม และความมืดมิดที่ไม่มีวันจางหายตึกเรียนแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่รวมของความเศร้าและความโดดเดี่ยวแต่ยังเป็นกับดักวิญญาณที่ไร้ทางหลุดพ้นใครที่ก้าวเข้าไปในตึกนี้อาจจะถูกพันธนาการไว้ตลอดกาลในเงามืดของมันแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ฮิเมโนะคากามกระจกเจ้าหญิงกลางป่าลึกใกล้เชิงเขาในจังหวัดยามานาชิมีศาลเจ้าไม้เก่าแก่หลังหนึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากชุมชนไม่มีชื่อไม่มีถนนนำทางและไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้ในเวลากลางวันผู้เฒ่าของหมู่บ้านเรียกศาลเจ้าแห่งนี้ว่าศาลเจ้ากระจกเจ้าหญิง ว่ากันว่าด้านในของศาลมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมตลอด100 ปีกระจกเงาบานสูงที่มีกรอบแกะสลักเป็นรูปดอกบ๊วยและเส้นผมของหญิงสาวไม่มีใครกล้ามองกระจกบานนั้นนานเกิน5 วินาทีเพราะในทุกตำนานที่เล่าต่อกันมา ผู้ที่เผลอมองเข้าไปล้วนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตำนานของฮิเมโนะคากาม เริ่มขึ้นเมื่อกว่า300 ปีก่อนหญิงสาวนามว่าโอฮิเมะเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าเมืองผู้มั่งคั่งเธอถูกเลี้ยงดูมาในคฤหาสน์หรูหราแต่ต้องอยู่เพียงลำพังห้ามออกจากห้องห้ามพบปะผู้ใดเพราะมีคำทำนายว่า หากเธอสบตากับผู้ใดคนผู้นั้นจะสิ้นใจภายใน7 วันเพื่อปกป้องผู้คนและปกปิดคำสาปเจ้าเมืองจึงสั่งให้ตี กระจกต้องห้ามบานพิเศษขึ้นมากระจกบานนี้ถูกปลุกเสกด้วยวิชาโบราณที่เรียกว่าคังามิฟุหรือการผนึกเงาเพื่อขังดวงวะ วิญญาณของโอฮิเมะไว้ในกระจกนั้นตลอดกาลแต่ในคืนหนึ่งมีสาวรับใช้คนหนึ่งแอบเข้าไปเห็น เจ้านายของตนกำลังร้องไห้หน้ากระจกจึงวิ่งเข้ากอดอย่างสงสาร และกลายเป็นศพในวันรุ่งขึ้น เมื่อโอฮิเมะรู้ว่าตนคือสาเหตุเธอจึงใช้เลือดของตนเขียนคำสาปไว้บนกรอบกระจก และกล่าวคำสาปแช่งสุดท้ายว่า หากข้าไม่สามารถมองใครได้ ก็ขอให้ผู้ใดที่มองข้าได้รู้จักความตายเช่นกันจากวันนั้น มากระจกนั้นจึงกลายเป็นสิ่งต้องห้ามและศาลเจ้าที่เก็บมันไว้กลายเป็นเขตต้องคำสาปคำเตือนของคนเฒ่าแห่งหมู่บ้านถ้าเธอมองกระจกบานนั้นแล้วเห็น หญิงสาวผมยาวในชุดขาว อย่าทำเสียงอย่าเคลื่อนไหว และห้ามสะท้อนแสงใดๆไปยังเงาในกระจก เพราะนั่นไม่ใช่เงาของเธอ แต่มันคือเงาของโอฮิเมะที่รอคอยย้ายให้ใครสักคนปลดปล่อยเธอออกมาอีกครั้งแค่กดหัวใจ subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ทัสึคุโมะคมิงเทพแห่งสิ่งของที่ถูกลืม สิ่งของบางชิ้นเมื่อถูกลืมนานเกินไป อาจเรียกหาคนที่เคยทอดทิ้งมันกลับมาณชายป่าเงียบงันแห่งหนึ่ง ในแถบชนบทของจังหวัดโทยามีศาลเล็กๆ ที่ถูกทิ้งร้างมานานเรียกว่าศาลทสึโมไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนสร้างไม่มีชื่อเทพเจ้า ไม่มีรูปปั้น หรือกระดิ่งมีเพียงกองสิ่งของเก่าที่เรียงรายอยู่ราวกับจัดวางอย่างตั้งใจ ร่มไม้ไผ่ที่ขาดตะเกียงน้ำมันที่หมดไส้รองเท้าไม้แตกฝักบัวทองเหลืองขึ้น สนิมกล่องไม้ผุพังที่เปิดเองทุกคืนชาวบ้านบางคนบอกว่าที่แห่งนี้คือที่ประทับของ ทัสึคุโมะคมิง เทพเจ้าแห่งของใช้ที่ถูกลืมผู้ถือกำเนิดจากความเศร้าของสิ่งของที่เคยมีประโยชน์แต่ถูกทอดทิ้ง โดยไม่เหลียวแลตำนานเล่าขานเมื่อร้อยกว่าปีก่อนมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ชิเงรุ เขาเติบโตมากับตายายที่เคร่งในพิธีกรรมแบบดั้งเดิมยายของเขามักจะพูดว่า ทุกสิ่งที่เราใช้ต้องได้รับคำขอบคุณมิฉะนั้นเจ้าของจะถูกจองเวรโดยของเก่าที่ยังมีใจ แต่เมื่อยายตายชิเงรุก็ไม่ใส่ใจคำสอนนั้นอีกเขาทิ้งของเก่าทุกชิ้น ที่ยายเคยหวงแหนลงกองขยะ กล่องเย็บผ้ากระจกขอบทองน้ำเต้าโบราณเขาเผามันทิ้ง พร้อมเสียงหัวเราะหลังจากคืนนั้น ชิเงรุเริ่มฝันเห็นยายของเขายืนอยู่ในเปลวไฟ พร้อมสิ่งของที่เขาเผาทิ้งลุกเป็นไฟอยู่รอบตัว เธอกล่าวด้วยเสียงแตกพร่าของทุกชิ้นเคยรับใช้เราแต่วิญญาณของมันถูกทำลาย โดยเจ้ามันจะขอตอบแทนคืน คืนต่อมาเขาเริ่มได้ยินเสียงกล่องไม้เปิดปิดเองในบ้านได้กลิ่นควันไม่แม้ไม่มีไฟ และพบเงาเล็กๆคลานผ่านใต้ประตูตอนเที่ยงคืน เงาที่ดูเหมือนกล่องเย็บผ้าบนขาเล็กๆ เมื่อเขาพยายามหนีออกจากหมู่บ้านเขาพลัดหลงเข้าป่าและไม่มีใครพบเขาอีกเลยนับจากวันนั้นจนกระทั่งหลายปีต่อมาเด็กคนหนึ่งพบ รองเท้าไม้ วางเรียงอยู่คู่หนึ่งในศาลเก่า และภายในมีกระดูกเท้าเล็กๆวางอยู่ข้างในความเชื่อและข้อห้ามสิ่งของใดที่เคยได้ ใช้ร่วมกับผู้ล่วงลับห้ามโยนทิ้งในป่าเด็ดขาดทุกครั้งที่ทิ้งของให้กล่าวคำว่า ขอบคุณที่อยู่กับฉัน3 ครั้งก่อนแยกจากห้ามล้อเลียนหรือหัวเราะกับสิ่งของเก่า เพราะอาจเป็นบ้านของ ทัศคุโมะขมิงคำกล่าวสุดท้ายจากตำนาน สิ่งของทุกชิ้นมีความทรงจำซ่อนอยู่และในค่ำคืนหนึ่ง หากคุณเคยลืมมันโดยไม่เอ่ยคำลา มันจะกลับมาจำคุณแทนที่คุณจะจำมัน แค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ตำนานญี่ปุ่นน่ากลัว คุโรโบซุเงาดำในบ้านวัดร้าง The Black Monk Spirit วัดร้างกลางหุบเขาในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ของจังหวัดนาระมีวัดร้างเก่าแก่ ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มานานนับร้อยปีว่ากันว่าในอดีตวัดแห่งนี้เคยรุ่งเรืองมาก มีพระจำพรรษาหลายรูปแต่กลับเกิดโศกนาฏกรรมลึกลับเมื่อพระทุกรูปในวัดหายไป พร้อมกันในคืนเดือนดับไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงร้องทุกอย่างเงียบสนิท นับจากนั้นวัดจึงถูกทิ้งร้างตำนานของคุโรโบซุ ผู้คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่ามีคุโรโบซุ เงาพระดำอาศัยอยู่ในวัดนั้น รูปร่างของมันคือร่างมนุษย์ในชุดจีวร พระแต่ไร้ใบหน้าผิวกายดำสนิทดั่งเงาเคลื่อนไหวได้พอค่ำลงเงาดำนี้จะเดินวนไปมาในศาลาวัดเก่าชอบแอบอยู่ตามมุมมืด และปรากฏตัวตรงที่มีเสียงอธิษฐาน หรือการเรียกชื่อพระพฤติกรรมที่น่าหวาดผวาหากใครเข้าไปในวัดในยามค่ำคืนเงาดำจะแปะตามตัวเหยื่อทำให้ร่างกายของเหยื่อเริ่มดำขึ้น เรื่อยๆราวกับถูกเงากลืน คนที่ถูกคุโรโบซุสัมผัส จะเริ่มฝันถึงพระในชุดดำมายืนล้อมรอบที่นอนกระซิบสวดบทสวดภาษาญี่ปุ่นเก่าๆ ซึ่งไม่มีใครแปลได้เมื่อครบ7 คืนคนผู้นั้นจะหายตัวไป เหมือนพระในอดีต คำเตือนของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเคยเล่าว่าคุโรโบซุอาจเคยเป็นพระผู้เคร่งครัด ที่ตายระหว่างนั่งวิปัสสนาและไม่รู้ว่าตนตายแล้วจิตติดค้างอยู่ในความว่างเปล่ากลายเป็นเงาดำที่ยังคงวงเวียนอยู่ในโลกเพื่อค้นหาการหลุดพ้น โดยการลากผู้อื่นไปแทนที่อย่าเผลอเรียกชื่อพระในวัดนั้น มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเคยไปพิสูจน์ตำนานโดยท้าทายกันให้เรียกชื่อ อาจารย์โกอุนพระรูปหนึ่งในวัดกลางดึกจากกล้องที่บันทึกไว้เงาดำปรากฏขึ้นตรงหน้าต่าง ในจังหวะที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และวันรุ่งขึ้นหนึ่งในเด็กเหล่านั้น ไม่กลับบ้าน อีกเลยหากคุณเห็นเงาคล้ายพระปรากฏที่มุมห้องว่างเปล่า หรือฝันเห็นบทสวดภาษาที่คุณไม่เคยรู้จัก อย่าหันไปมองทันที บางที คุโรโบซุอาจยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว แค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ตำนานญี่ปุ่น อินคังโนจิเกน ตราประทับต้องสาป The Case of the Cursed Seal ในย่านเก่าแก่ของเมืองมัตสึเอะ จังหวัดชิมาเนะมีร้านขายเครื่องเขียนโบราณที่ดำเนินกิจการมาหลายรุ่นชื่อว่าโยซุรุโด ร้านนี้มีชื่อเสียงด้านการแกะตราประทับแบบโบราณหรือที่เรียกว่าอินคัง ที่ใช้ในเอกสารราชการ หรือมรดกสำคัญแต่ในบรรดาตราทั้งหมดนั้นมีหนึ่งชิ้น ที่ไม่เคยถูกขาย และเจ้าของร้านรุ่นก่อนสั่งไว้ว่า อย่าให้ใครแตะต้องมันไม่ว่ากรณีใด ๆ ก็ตาม ตรานั้นถูกเก็บไว้ในกล่องไม้เคลือบยางรักสีดำผูกด้วยเชือกแดงมีสลัก ลายมังกรพันศพและไม่มีชื่อผู้เป็นเจ้าของตำนานในวงในของช่างแกะอินคังเรียกมันว่าอินคังโนจิเกน หรือตราประทับแห่งคดีต้องห้าม จุดเริ่มของคำสาปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนมีขุนนางท้องถิ่นคนหนึ่งชื่อคาโตฮิเดทาเกะผู้หมกมุ่นในศาสตร์ต้องห้ามเขาเชื่อว่าการตราประทับชื่อของตนลงบนร่างของผู้อื่น จะสามารถผูกดวงวิญญาณของเหยื่อไว้ใช้ตลอดนิรันดร์เขาจึงจ้างช่างแกะตราฝีมือดีที่สุด ในยุคนั้นมาแกะอินครั้งนี้ โดยใช้กระดูกมนุษย์ผสมกับหินโอปอนสีเลือดอินครั้งนี้ถูกใช้ในพิธีกรรมลับหลายครั้งทุกครั้งที่มีผู้ถูกประทับตราชีวิตของพวกเขาจะค่อยๆเหือดแห้งราวกับวิญญาณถูกดูดออกและทิ้งศพไว้ในท่าที่น่าสะพรึงมือสองข้างกำตราประทับแน่นจนเล็บจิกเข้าเน อื้อจนในที่สุดช่างแกะตราผู้สร้างมันกลับกลายเป็นเหยื่อคนสุดท้าย เขาตราตรานั้น ลงบนหน้าอกตนเองเพื่อตัดวงจรคำสาปแล้วกระอักเลือดตายต่อหน้าผู้เห็นเหตุการณ์ก่อนจะทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า ตรานี้ไม่ได้ผูกแค่ชีวิตแต่มันผูกขุมนรกไว้ด้วย ปรากฏการณ์ประหลาดว่ากันว่าทุกๆ 30 ปีจะมีผู้มาเยือน ที่บังเอิญพบตรานี้เข้าพวกเขาจะถูกดึงดูด จนอดใจไม่ไหว ต้องเปิดกล่องและสัมผัสมันแม้ไม่มีเจตนาร้ายพวกเขาก็จะเริ่มฝันเห็นตราประทับตกลงมาจากฟ้าประทับลงบนหน้าผากตนเองเสียงกระซิบจากความมืดจะบอกให้เซ็นชื่อลง ไปเพื่อปลดพันธะภายใน 13 วันหลังจากนั้นบุคคลเหล่านั้น จะหายตัวไป พร้อมครอบครัวหรือพบเป็นศพทั้งบ้านโดยมือของผู้เสียชีวิตจะพยายามลอกหนังบริเวณที่ถูกประทับออกเองคำสั่งสุดท้ายของผู้เฝ้าตราเจ้าของร้าน โยซุรุโด รุ่นสุดท้ายได้แขวนป้ายคำเตือนไว้เหนือกล่องว่า ถ้าท่านพบตราประทับนี้ในความฝัน จงอย่าตื่นตกใจหากมันเรียกชื่อท่าน จงอย่าขานรับแต่ถ้ามันอยู่ในมือท่าน จงหนีให้พ้นแสง เพราะในตำนานกล่าวว่าอินครั้งนี้ไม่ใช่เพียงตราประทับของมนุษย์แต่เป็นตราที่จดชื่อผู้ตายไว้ก่อนจะถูกดึงลงสู่นรกแห่งคามิโร เขตประทับวิญญาณที่ไร้วันหลุดพ้นหากคุณได้ยินเสียงกระซิบเบาๆกลางดึกว่า ถึงตาของเจ้าแล้ว อย่าเพิ่งเปิดตาเด็ดขาด เพราะตรานั้นอาจอยู่ตรงหน้าแล้วแค่กดหัวใจสัตตะ ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ชิราอิชิโนโคมาเระเด็กหญิงผ้าขาวกลางป่าเงียบสงัด ในแถบชานเมืองจังหวัดโอคายามะมีเส้นทางแคบๆที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ทางของโคมาเระไม่มีใครกล้าเดินผ่านตอนกลางคืนแม้จะเป็นทางลัดไปยังหมู่บ้าน ก็ไม่มีใครยอมเสี่ยง เพราะทุกคนรู้ดีว่า ใครก็ตามที่เจอกับเด็กหญิงผ้าขาว อาจไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ตำนานเริ่มจากชิราอิชิโนโคมาเระ โคมาเระเป็นชื่อของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เสียชีวิต ในยุคไทโชชื่อจริงของเธอคือ ชิราอิชิโคมาเระ เธอเป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่กับคุณยายเพียงลำพังในบ้านไม้เก่า หลังหนึ่งใกล้ชายป่าคืนหนึ่งฤดูหนาวโคมาเระออกไปหาฟืน และไม่เคยกลับมาอีก เลยมีคนพบศพเธอในอีก3 วันถัดมาใส่ชุดยูกาตะสีขาวที่ขาดรุ่ง ริ่งแช่แข็งอยู่ใต้ ต้นสนใหญ่ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยรอยข่วนจากสัตว์ป่าแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ แววตาที่ยังลืมโพลงอยู่ แม้ร่างเธอจะไร้วิญญาณไปแล้วก็ตามคำสาปของผ้าขาวหลังการตายของโคมาเระมีเรื่องเล่าต่อกันว่า หากใครเดินผ่านเส้นทางป่าใกล้ต้นสนในตอนกลางคืน จะเห็นเงาของเด็กหญิงในชุดผ้าขาวเปื้อนเลือดยืนอยู่ข้างทางบางคนได้ยินเสียงเด็กกระซิบว่า ฟืนหนาวหนาวมาก บางคนโดนเรียกชื่อทั้งที่ไม่เคยบอกใครว่าจะมาเดินทางนี้มีคนหายไปหลายคน โดยไม่มีร่องรอยแม้จะส่งทีมค้นหาก็ไม่พบสิ่งใดยกเว้นเพียงผ้าขาวเปื้อนเลือดผืนหนึ่งพาดอยู่บนกิ่งไม้สูงเกินกว่าคนธรรมดาจะเอื้อมถึงคำเตือนจากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านห้ามเรียกชื่อโคมาเร็ก ขณะเดินในป่า ห้ามพกผ้าสีขาวติดตัวเข้าไปในเส้นทางนั้น หากได้ยินเสียงเด็ก ให้รีบเดินต่อโดยไม่หันกลับไปมองหากฝันเห็นเด็กหญิงในชุดขาวในคืนก่อนหน้าห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด ในวันรุ่งขึ้น เพราะเธออาจจะจำคุณได้แล้วแค่กดหัวใจ subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น จีอิริโนอานาหลุมรับแขกใต้ดิน จีริโนแอนเนมันไม่ใช่หลุมธรรมดามันคือปากของบางสิ่งที่กำลังหิวในเขตป่าทึบลึกของจังหวัดมิยาซากิมีจุดหนึ่งที่แม้ชาวบ้านเอง ยังไม่กล้าเหยียบย่างเข้าใกล้ตรงนั้น ไม่มีศาลเจ้าไม่มีรูปปั้นหิน ไม่มีเครื่องหมายของการปกป้องจากเทพเจ้ามีเพียง หลุม หลุมมืดมืดที่กลืนทุกแสงทุกเสียง และบางครั้งทุกชีวิตมันถูกเรียกว่าจีอิริโนอานา หลุมที่โลกกลืนกิน หรืออีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านเก่าแก่กระซิบกันว่า หลุมรับแขกใต้ดิน จุดเริ่มต้นตำนานของหลุมนี้เริ่มขึ้นเมื่อกว่า 300 ปีก่อน ช่วงปี 1700 มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งอพยพมาตั้งรกรากในหุบเขา และในฤดูใบไม้ผลิปีนั้นมีเสียงลือกันว่าเด็กชายวัย6 ขวบคนหนึ่งวิ่งเข้าไปในป่าแล้ว ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีรอยเท้า ไม่มีอะไรเลย นอกจากตุ๊กตาไม้ของเขาวางอยู่ริม หลุมสีดำสนิทที่ไม่มีใครเคย เห็นมาก่อนพ่อของเด็กจุดไฟฉายเข้าไปแต่แสงนั้นกลับค่อยๆ จางลงเหมือนถูกบางสิ่ง ดูดกลืน คืนต่อมาเขาได้ยินเสียงลูกชายเรียกอยู่ข้างบ้านเมื่อเปิดประตูออกไปเด็กชายยืนอยู่ยิ้มเหมือนเดิมแต่เงาใหม่ณตกกระทบบนพื้นเขาไม่พูดอะไรเลยนอกจากพูดประโยคเดียวซ้ำๆพ่อมานี่สิหลุมนี้มีของเล่นให้เยอะเลย ผู้กลับมาในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 19 มีรายงานผู้หายตัวในป่าใกล้จีอิริโนอานาเกือบ 40 คนบางคน กลับมา ในอีกหลายวันต่อมาแต่พวกเขาทุกคนมีสิ่งเหมือนกันดวงตาคล้ายถูกแทน ที่ด้วยสิ่งคล้ายเงาไม่พูดไม่กิน ไม่หลับยิ้มอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าถูกทุบตีหรือจุดไฟเผาหนึ่งในชาวบ้านที่รอดชีวิตกล่าวว่า มันไม่ใช่คนที่กลับออกมาแต่คือสิ่งที่มันส่งคืน มาแทนพิธีปิดหลุมในปี 1926 นักบวชจากวัดโชฟุกุจิ7รูปเดินทางมาที่ป่าแห่งนี้ เพื่อทำพิธีปิด ผนึกหลุมมีการนำเครื่องรางแบบโบราณ 49 ชิ้นมาวางรอบหลุมและลงยันต์ ผนึกแผ่นดิน แต่คืนวันพิธี นักบวช6รูปถูกพบเป็นศพในเช้าวันต่อมา นั่งเรียงกันเป็นวงกลมรอบหลุมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า ไม่มีรอยแผลไม่มีบาดเจ็บเพียงแต่ดวงตาทั้งสองข้างกลวงเปล่ารูปที่7หายไปแต่ทิ้งสมุดบันทึกไว้ข้างในเขียนว่าข้าลงไปในนั้นแล้ว พวกเขารอข้ามานานแล้ว พวกเขาไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นผู้ถูกลืม และข้าจะไม่กลับขึ้นไปอีกปัจจุบันแม้ทางการจะไม่ยอมรับว่าหลุมนี้มีอยู่จริงแต่ยังคงมีข่าวลือบนอินเทอร์เน็ตญี่ปุ่นว่ามีกลุ่มคนที่พยายามหาเส้นทางไปยังจิอิริโนอานาเพื่อบันทึกวิดีโอหรือพิสูจน์ความจริงหนึ่งในคลิปสุดท้ายจากกล้อง GoPro ที่ถูกกู้คืนได้ภาพสุดท้ายคือหลุมสีดำสนิทพร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่ายินดีต้อนรับกลับจากนั้นไฟก็ดับลงคำเตือนหากคุณได้ยินเสียงคนที่คุณรักเรียกชื่อคุณในป่าอย่าหันไปมองเด็ดขาดเพราะพวกเขารู้จักชื่อคุณมานานมากแล้วก่อนที่คุณจะเกิดเสียอีกแค่กดหัวใจ subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟัง มากกว่าการเห็น คามิอิริโอนะหญิงสาวในบ่อน้ำต้องห้ามตำนานสยองจากจังหวัดฟุกุอิที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อบ่อนั้นอีกเลยในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของจังหวัดฟุกุอิมีบ่อน้ำโบราณที่ถูกปิดตายด้วยหินศิลาทับปากบ่อพร้อมยันจำนวนมากแปะรอบปากหินมีคำเล่าลือว่าที่นี่คือคามิอิริอิเคกแปลว่าบ่อน้ำที่กินผมแต่ไม่ใช่เพราะน้ำมีแร่ธาตุแปลกประหลาดทว่าเพราะสิ่งมีชีวิตบางอย่างในนั้นเรื่องเริ่มขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีหญิงสาวหน้าตาสะสวยนามว่าอาโออิเป็นลูกสาวของช่างทำกระดาษวาชิในหมู่บ้านเธอมีผมยาวสละ วยอดำขลับงามราวไหมแม้คนทั้งหมู่บ้านจะชื่นชมแต่เธอกลับมีความหลงใหลในเส้นผมของตนเองอย่างลึกล้ำจนเกินพอดีทุกค่ำคืนอาโออิจะหวีผมหน้ากระจกอยู่เป็นชั่วโมงกระซิบถ้อยคำแปลกประหลาดราวกับสวดคาถาให้ผมของเธองอกงามขึ้นบางคืนชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ปนหัวเราะจากเรือนของเธอบางคนว่ามีเสียงขอร้องของใครบางคนที่ไม่ใช่เธอคืนหนึ่งอาโออิหายตัวไปพร้อมกับเสียงโหยหวนในบ้านเมื่อเข้าไปดูพ่อของเธอพบแต่ปอยผมยาวดำ กระจัดกระจายเต็มพื้นและรอยคราบน้ำที่ลากยาวออกจากบ้านไปยังบ่อน้ำเก่าไม่มีร่องรอยของตัวอาโออิอีกเลยหลัง เหตุการณ์นั้นชาวบ้านเริ่มพบเส้นผมยาวสีดำลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำบ้างพบปอยผมบนประตูบ้านบางครั้งมีเด็กๆหายตัวไปและพบเพียงผมของพวกเขาในรองเท้าหรือในชามข้าวเย็นผู้เฒ่าในหมู่บ้านเล่าว่าอาโออิทำพิธีสาบานวิญญาณกับคามิคุอิเทพต้องห้ามที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำแลกเปลี่ยนความงามและความไม่แก่เฒ่าด้วยคำสาบานว่าจะไม่ตัดผมตลอดชีวิตและจะเลี้ยงเส้นผมด้วยชีวิตของผู้อื่นทุกๆคืนเพ็ญของเดือนที่7หากมีคนเดินผ่านบ่อน้ำนั้นจะได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเพลงเบาๆพร้อมเสียงหวีผมหากใครหลงฟังนานเกิน33วินาทีเส้นผมขอ องค์ตนจะค่อยๆร่วงหล่นทีละเส้นก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบว่า ให้ค่าผมของเจ้าแล้วเจ้าจะสวยกว่าผู้ใดตลอดกาลตำนานกล่าวว่า หากคุณพบปอยผมยาวที่ปลายขาดราวกับถูกดึงด้วยแรงโกรธแค้นอย่าเก็บมันและอย่าเผามันทิ้งเพราะมันจะกลับมาติดเส้นผมของคุณในคืนนั้นเองแค่กดหัวใจ subscribe ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น โคชินิโนซาโตะทางเดินแห่งพันศพในเขตภูเขาห่างไกลของจังหวัดนิงาตะมีหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ชื่อว่าโคชินิโนซาโตะแปลได้ว่าหมู่บ้านแห่งความตายอันล้ำลึกชาวบ้านมักเรียกชื่อย่อว่าหมู่บ้านโคชิที่รายล้อมไปด้วยทางเดินหินโบราณสายหนึ่งซึ่งไม่มีใครกล้าเหยียบย่างในเวลากลางคืนเพราะมันคือทางเดินแห่งพันศพฮิคุชิบิโนโคโดจุดเริ่มต้นของคำสาปในสมัยเอโดะตอนปลายหมู่บ้านโคชิประสบภัยพิบัติหลายครั้งจากโรคระบาดน้ำท่วมและการกันดารอาหารจนผู้คนเสียชีวิตจำนวนมากภูเขาโดยรอบไม่สามารถฝังศพได้เพราะพื้นหินแข็งเกินไปชาวบ้านจึงสร้างทางหินยาวผ่านหุบเขาและนำศพไปวางเรียงไว้ตามทางนั้นก่อนจะประกอบพิธีเผาในช่วงฤดูหนาวแต่ในบางปีที่หิมะตกหนักเกินไปศพหลายร้อยร่างไม่เคยถูกเผากลับถูกปล่อยทิ้งให้เน่าเปื่อยกลางทางกลายเป็นทางเดินแห่งพันศพที่ส่งกลิ่นสยองจนแม้แต่สัตว์ป่าก็ไม่กล้าเข้าใกล้วิญญาณไม่สงบหลังจากนั้นเริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดผู้คนที่เดินผ่านทางเดินนั้นในยามพลบค่ำจะได้ยินเสียงกระซิบของคนมากมายราวกับเดินผ่านฝูงชนที่มองไม่เห็นบางคืนมีผู้เห็นเปลวไฟเล็กๆลอยเหนือพื้นหินเรียกว่าฮิโนทามะลูกไฟวิญญาณเล่ากันว่าผู้ใดที่เดินผ่านทางนี้โดยไม่ได้กล่าวขออนุญาตต่อเหล่าวิญญาณจะถูกตามกลับไปถึงบ้านและใน7 วันถัดมาคนคนนั้นจะฝันซ้ำๆว่าเดินผ่านทางศพนี้โดยไม่จบสิ้นจนในวันสุดท้ายจะตื่นขึ้นมาในสภาพที่ไม่มีดวงตาเหมือนกับศพที่ถูกขโมยดวงวิญญาณไปแล้วพิธีสันติแห่งโคชิปัจจุบันแม้หมู่บ้านจะถูกอ้างว่าสาบสูญแต่ทุกๆปีในวันที่ 15 พฤศจิกายนจะมีชายลึกลับนุ่งชุดขาวเดินถือโคมไฟเข้าป่าในเวลา3 ทุ่มตรงเชื่อว่าเขาคือผู้สืบทอดตระกูลชิโรยามะซึ่งเป็นผู้ดูแลทางพันศพและต้องทำพิธีทุกปีไม่ให้วิญญาณพวกนั้นหลุดออกจากเส้นทางใครเคยพบเขาจะพูดเหมือนกันว่าเขาไม่มีเงาและเท้าไม่แตะพื้นคำเตือนอย่าเดินเข้าป่าเขตโคชิในคืนไร้จันทร์และหากคุณเห็นแสงไฟลอยต่ำอยู่กลางหุบเขาอย่าเรียกชื่อใครเด็ดขาดเพราะเสียงของคุณจะเป็นคำเชิญให้สิ่งที่อยู่ในทางพันศพ เดินเข้าหาคุณแทนแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น เรื่องเล่าตำนานญี่ปุ่นเมคัสออนนัทมี KAONNA หญิงพันตา ดวงตานับร้อยจับจ้องเจ้าแม้เพียงลมหายใจก็ไม่มีทางรอดคำเล่าลือจากหมู่บ้านมิสุฮาระในหุบเขาลึกของจังหวัดฟุกุอิมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อมิสุฮาระที่หายสาบสูญไปจากแผนที่ในช่วงสมัยเมจิผู้คนเล่ากันว่าในหมู่บ้านนี้มีหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อโคโยมิผู้มีดวงตาสวยงามที่สุดในแถบตะวันตกของญี่ปุ่นดวงตาของเธอทั้งกลมโตและลึกล้ำดุจสนามยามค่ำคืน จนได้รับการขนานนามว่า เนตรแห่งวิญญาณมีชายหนุ่มนับไม่ถ้วนเดินทางมาหาเธอแต่ทุกคนล้วนหายตัวไปไม่เว้น นอแม้แต่คนเดียวจนในที่สุดชาวบ้านเริ่มลือว่าดวงตาของโคโยมินั้นไม่ใช่ของมนุษย์แต่เป็นตาของผู้ตายที่เธอล่อลวงมาครอบครองพิธีกรรมต้องห้ามการชุบดวงตาโคโยมิเป็นหญิงที่มีความลุ่มหลงในสายตาของผู้อื่น เธอเรียนรู้เวทมนต์จากพลัดนอกรีตตนหนึ่งซึ่งสอนว่า หากเจ้าชำระดวงตาของผู้ตายด้วยเลือดสดในคืนพระจันทร์ดำดวงตานั้นจะยังคงมองเห็นไปชั่วนิรันดร์และเจ้าจะสามารถใช้มันมองผ่านร่างของตนโคโยมิเริ่มสะสมดวงตาจากชายผู้หลงใหลในเธอ เธอล่อลวงพวกเขามายังศาลร้างกลางป่าแล้วหลอกให้ส่องกระจกโบราณที่สะท้อนดวงวิญญาณ ก่อนจะควักดวงตาทั้งสองข้างในขณะที่พวกเขายังไม่สิ้นใจดวงตาทุกคู่จะถูกฝังเข้าสู่ร่างของเธอ ไม่ใช่เพียงบนใบหน้า แต่ทั่วทั้งตัวแขนหลังมือหน้าอกหลังขาและแม้กระทั่งปลายนิ้วหญิงพันตา เมคาออนนับปรากฏกายเมื่อเวลาผ่านไปโคโยมิได้แปรเปลี่ยนร่างเป็นโยไคที่ชื่อว่า เมคาออนนักหญิงผู้มีดวงตานับร้อยติดอยู่ทั่วร่างเมื่อใดที่เธอปรากฏกายทุกดวงตาจะกระพริบพร้อมกัน เสียงพึมพำดังออกจากตาเก่าๆเหล่านั้น เป็นเสียงสุดท้ายของเหยื่อผู้ตาย และหากเจ้ามองสบตากับเธอแม้เพียงหนึ่งดวง เจ้าจะถูกสะกด จนขยับตัวไม่ได้จากนั้น เธอจะคืบคลานเข้ามาช้าๆก่อนจะควักดวงตาเจ้าทั้งเป็นคำเตือนจากพระในวัดร้างพระชราผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากหมู่บ้านกล่าวไว้ว่า หากได้ยินเสียงกระพริบตาในป่าอย่าหันกลับไปมองเพราะดวงตาที่จ้องมานั้น ไม่ต้องการเห็นเจ้าแต่มันต้องการเป็นเจ้าต่างหาก คำบอกเล่าปัจจุบันบางคนเชื่อว่าเมคาออนนั้นยังคงหลบซ่อนอยู่ในศาลเจ้าร้างกลางป่าลึก ในฟุคุอิมีข่าวลือว่าชาวเมืองทัก นี่หลงเข้าไปยังเส้นทางต้องห้ามมักหายตัวไป โดยไร้ร่องรอย และผู้พบศพส่วนใหญ่ ไม่มีดวงตาเหลืออยู่ในเบ้าเลยแม้แต่ข้างเดียวแค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น ฮิเมโนมิเนะศาลเจ้าบนยอดเขาเลือดบนยอดเขาสูงชันที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาตลอด ทั้งปีมีศาลเจ้าเก่าแก่ชื่อว่า ฮิเมโนมิเนะที่แปลว่า ยอดเขาของเจ้าหญิง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวในป่าลึกของจังหวัดยามางาตะ ไม่มีถนนไม่มีทางขึ้นที่ชัดเจน มีเพียงเส้นทางลับของนักแสวงบุญ ผู้ได้รับเลือกเท่านั้น ที่จะไปถึงได้แต่สิ่งที่ทำให้ศาลเจ้านี้ถูกกล่าวขาน ไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์ แต่คือคำสาปของเลือด ตำนานต้องห้ามของเจ้าหญิงแห่งยอดเขา มีบันทึกเก่าแก่กล่าว ถึงหญิงสาวชนชั้นสูงผู้หนึ่งในสมัยเฮอันเธอเป็นองค์หญิง ที่ถูกส่งมาบำเพ็ญพรตบนภูเขาแห่งนี้ เพราะพระราชาเชื่อว่าเธอเกิดมาใต้ดาวอัปมงคล จะนำหายนะมาสู่ราชวงศ์ในคืนเดือนดับที่เธอถูกทิ้งไว้เพียงลำพังเสียงกรีดร้อง ก็แผดดังออกมาจากยอดเขาและรุ่งเช้าเหล่าบริวารที่กลับขึ้นไปพบเพียงร่างของหญิงสาวในชุดขาวจมกองเลือด และแท่นบูชาที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่นั้นมาศาลเจ้าฮิเมโนะมิเนะก็ปรากฏขึ้นบนยอดเขานั้นเองแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สร้าง และไม่เคยมีใครพบพระที่จำวัดอยู่บนนั้นเลยเสียงระฆังในหมอกและผู้แสวงบุญที่หายไปในแต่ละปีจะมี ผู้ศรัทธา บางคนที่ฝันเห็นหญิงสาวในชุดขาวยืนเรียกจากป่าหมอกพร้อมเสียงระฆังโบราณดังกังวานพวกเขาจะหายตัวไปจากหมู่บ้าน พร้อมทิ้งโน้ตไว้ว่าข้าได้รับเรียกแล้ว เจ้าหญิงรออยู่ ไม่มีใครกลับลงมาจากยอดเขาอีกเลยแต่ทุกปีจะมีหยดเลือดสดๆหยดลงจากศาลเจ้ามาถึงทางเข้าเสมอพิธีฮิโรเมะเปิดตาแห่งศาลในบางคืนของปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบเชิงเขาเชื่อว่า ประตูเลือดของศาลเจ้าจะเปิดและใครที่จ้องมองขึ้นไปตรงจุดยอดขอ งูภูเขาจะเห็นเงาหญิงสาวในชุดขาวเปื้อนเลือดยืนร้องไห้อยู่ หากเธอรู้ว่ามีใครแอบมองเธอจะเปิดตา ให้ผู้คนนั้นเห็น ความจริงของการบูชา ทั้งหมด ซึ่งไม่มีใครทนได้แม้แต่วินาทีเดียวก่อนจะกรีดร้องแล้วกลายเป็นบ้าไปตลอดกาลคำสาปของเลือดบางตระกูลในหมู่บ้านเชิงเขาถูกเลือกให้ส่งสังเวยทุก 12 ปีโดยต้องส่งเด็กหญิงอายุ 12 ปีที่เกิดในคืนเดือนดับไปยังทางขึ้นศาลพวกเขาเรียกเด็กเหล่านี้ว่าฮานาโซเมะหรือดอกไม้แรกเลือดศพของเด็กเหล่านี้ไม่เคยถูกพบแต่ทุกครั้งที่พิธีสิ้นสุดหมอกจะจางลงเพียงชั่วครู่และผู้คนจะได้ยินเสียงหญิงสาวกระซิบจากยอดเขาว่าขอบคุณที่ยังจำข้าได้ข้าจะรออีกครั้งในรอบหน้า หากคุณได้ยินเสียงระฆังจากภูเขาในคืนหมอกจัดอย่าแม้แต่จะมองขึ้นไปและอย่าเดินตามเสียงนั้นเด็ดขาดเพราะเจ้าหญิงบนยอดเขาเลือดยังคงรอ คุณอยู่แค่กดหัวใจสับตะไคร้ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น